สวัสดีค่ะ วันนี้ยายวิไลพาทำน้ำเฉาก๊วยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเฉาก๊วยห้าร้อยกรัม น้ำห้าลิตร น้ำตาลทรายห้าร้อยกรัม ใบเตย สามสี่ใบค่ะ วิธีทำเฉาก๊วยขูดเป็นเส้นๆนะคะ ขูดเป็นเส้นๆจนหมด แล้วเราก็จะแบ่งใส่ขวด แล้วก็แบ่งต้มครึ่งหนึ่งค่ะ เราจะตั้งน้ำให้เดือด ใส่ใบเตย ลงต้ม ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่เฉาก๊วยลงไปต้มประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำ แล้วก็จะมากรอกใส่ขวดที่เราใส่ตัวเฉาก๊วยลงไปแล้ว ก็เป็นว่าเสร็จค่ะ ต้มน้ำเสร็จแล้วเราก็กรองนะคะ น้ำที่กรองได้ไปใส่ในขวดที่เราใส่เนื้อไว้แล้ว กรองทิ้งเลย เอาแต่น้ำเมื่อกรองน้ำเสร็จแล้วเราก็ใส่ขวดนะคะ ใส่ขวดที่เราใส่น้ำใส่เนื้อไว้แล้วค่ะ